โอ้โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
พี่น้อง
โอ้โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
พี่น้อง โอ้โห
เอาค่อยๆยืน
โดดใครพี่น้องมีแต่ปลาสอยพี่น้อง
ยืนเหมาะเจาะไว้นะ
โอ้ยกำลังลงมาพี่น้อง
ทำหามองยืนดิ ทำมองยืนไหม
นี่นะพอดีนี่นะ
ไม่ทำมองยืนไหม
มันเข่ามาเลิกนะพี่น้อง
มันเป็นตอไปนะมันเป็น <laughs> มันเป็นต้นเลยนะ ไม่เตรียมพร้อมก่อนเท่าไหร่
เขามากกว่าสิมาหอดพี่น้อง บูพากันบูปลาบูดงมากครับ
เอาเฮียหมด
จะที่จะทางครับพี่น้อง เอาตรงว่าคิดว่าสิมีปลาใช่พี่น้อง เห็นพวก ทางมันขาดนะพี่น้องน้ำมันไหลๆมองนี่ก็เลย มาลองโยกบังครับ
เดี๋ยวให้ดู มันเป็นทางค่ะมันเป็นอุโมงค์ขาดนี่แหละ
ครับเขากำลังสิซ้อมทางซ้อมยังพี่น้อง ก็คิดว่าสิมีปลาสอยไปนี่ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ่นปลาอยู่คิริมาศสุโขทัยครับพี่น้อง บาทแรกก็มาละ จะมาตัวในบาทแรกบุนี่
มาหนานะ
ไม่จะบาทแรกนี่วะเนาะมานี่ เขามาไกลครับพี่น้องมันนี่ เขามา ทางกับบ่ดีสำครับ คอยตลอดมาครับตามทางมาบ่เคยเข้ามาหมองนี้เสียพี่น้องผมบ่เคยเข้ามาเลยเสียเลยหมองนี้ เลาะมาถามคนมาเขาว่ามันไปได้ก็มาเรื่อยพี่น้องเห็นมัน นำไม่ไหลก็เลยมาลงเบิ่ง หามันมาเล่นน้ำน้ำมันนี่พี่น้อง ตัวงามอยู่ปลาสอย
ยังมาติดเรื่อยๆบ่
<laughs> เดี๋ยวมันจะติดเรื่อยๆบ่ทันพี่น้องเลย ตัวใหญ่อยู่
มาติดเรื่อยๆเด้อ
อืม เดียวเลยมั้ง โอ้ตัวปลาเนี่ย
ตัวปลางามอยู่ มาแล้ว
สองตัวพี่น้อง ปลา โอ้ ดักเอาอยู่นี่นะพี่น้อง ปลามันมาเขาครับ บ่วนดีๆนี่ว่าพี่พวกปลากีเดือดไปยังมันเห็นมันเลยพี่น้องมีแต่ปลาสอยครับ อย่างไรก็ฝากไปนะพี่น้องนะครับเด้อใครสนอกสนใจยอดำพิเศษย่อขาพิเศษหรือจะเป็นกระโปรงยกย่อก็สอบถามเข้ามาได้ครับทักเข้ามาได้ครับพี่น้อง นะครับ มาสอบถามราคาก่อนก็ได้ว่ามันจักบาทจักบาทจังซี่พี่น้อง เดี๋ยวผมจะส่งราคาให้ครับผม โอ้ยแดดครับพี่น้องเอ้ย ปลากระบวนอยู่ผุนนะมันบออกมาเลย
มีในป่า
ผักตบมันหลายนะพี่น้อง
มันมาเล่นน้ำอยู่แถวนี้บ่ มันเป็นแอ่งอยู่นะนี่
โอ้ ตัวปลาพี่น้องเอ้ย
ปลาขยิง
ปลากระแยงหน่อยพี่น้อง
ตัวเบลอเลย
ใหญ่มาจากหมองผุนพี่น้อง ปลามันห่อนน้ำทั้งปลาบ่ค่อยติดนะครับหมองหัน เลยใหญ่ขึ้นมากครับ ปลากระบวนดีพี่น้อง
ประตูน้ำมันหลายแถวนะ อันนั้นก็ประตูน้ำอันหนึ่ง
แต่มันหกแล้วนี่ผักตบหลายนะครับพี่น้อง
ตรงนี้ก็ประตูน้ำ
มันลงยาก กินปุ่นละปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ แต่สิมาเขาย่อบุญเนี่ย ตำยอดตึงนี่นะ
นี่ดิมาแล้วหนึ่งตัว
หนึ่งตัวแล้วพี่น้อง ปลากระแยงครับ
ตัวงามอยู่ดิ
ตัวงามอยู่พี่น้อง
มาสักฝูงหนึ่งเนาะงี้ นั่นน่ะอ้วนดีใช่ละ
มันก็มีปลาใหญ่ปลายังบ่วนอยู่พี่น้อง ปุ่นมันอยู่ในปลา ผักตบพุ่นนะ
นี่ปลาผักตบอะ
อันนี้ก็มาดักเอาพี่น้อง เดี๋ยวเจอโตสินะพี่น้องนี่ แต่ที่พ่อคือฝูงแรกบุนี่ มันยกเร็วบ่ได้ครับมันสิ
น้ำมันไม่ขุ่นด้วยแหละ น้ำมันออกจะใสๆ
น้ำยังเหลือหลายอยู่พี่น้องต้องถามมันลดลงไปอีก ยางยกตามไปเลย
ย่างมาได้หรอกเบิ้งถ้าเบิ้งล่ะ น้ำมันไหลขนาดนี้ยังไหลอยู่
โอ้ยลดหมดแล้วลดลงไปก่อน ที่ดักเดี๋ยวได้ปลากระแยงละมั้ง
มันต้องน้ำไหลๆเนาะปลาสอยนี่เนาะตัวมันตัวดีนะ
ตัวงามดักยังสิได้ยกยังสิได้มันเขามาย่างแน่ๆแหละ แต่เบิ่งก่อนทางนี้ออกมันสิออกมันสิลัดออกไปทางใด
คลองนี่ก็เป็นตายกอยู่ถ้ามันดี
นะ
คลองนี่ไหม
คุ้นๆด้วยน้ำ
น้ำขุ่นคักอยู่ น้ำเป็นสีลูกลังเลย ไม่ขุ่นดอกแดงเลยแหละ นั่นดิ ปลากระดาม
ปลากระดานพี่น้อง ตัวสองตัวเนี่ยเก็บไป มันก็ได้ค่างานอยู่พี่น้องตัวสองตัว
ไม่เล่าใจนี่นะ
แต่ว่ามันบ่เล่าใจมันบ่ตื่นเต้นนะพี่น้อง มันบ่โดดหูเป็นฝูงแตกออกมาซะนะ มาทีละตัวสองตัวสิฮะ
อุ้ย
โอ้ ปลากีเดิด
เออ
นี่ทักตัวพี่น้อง ง่ายเข้ามาพี่ครับมันว่างยาก พักตัวพักยังหนักกว่าหน่อยๆพี่น้องมันบวนๆดีๆนะ ถิ่มไว้ด้วยล่ะ แต่มัน8 ศอกมันลงยากครับ
มันคือเจสอง
มันคือ7 ศอกครับ วางย่อปุ๊บหายปั๊บเกลือเนี่ย
ยังไง
ปลาขี้เดือพี่น้อง กล้องปลาเข็งอะนะครับ จะสิพอพวกมันนี่ปลาเข็ง โอ้ยปลา คือจะมีแต่ปลากี่เดือนแล้วพี่น้อง เหยียบทีละตัวเนี่ยพี่น้อง ลาไปเลยปลากี่เดือนนี่พี่น้องเดี๋ยวจะมาลุ้นกันต่อคลิปหน้าครับ ขอบคุณพี่ทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้ขอบคุณหลายๆครับพบกันคลิปหน้าครับผม